อ่ะคราวนี้เคี้ยวขึ้นแม่สอนยังไง เก่งมากเออตบมือหน่อย ตบมือหน่อยเดินหน้าทิ่มเลยนะ อ้าว อ้าว รองเท้าเออโอ้โหรองเท้ามันสวยเนี่ยรองเท้ามันสวยเนี่ย โอ้โหโอ้โหอ่ะใส่เองใส่เอง โอ้โหโถเอ้ยใส่ไม่ได้ ยืนได้นานด้วยเนี่ย แต่ว่าเดินได้เนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหใส่ดิ โอ้โห
เขาทรงตัวเนาะ
อุ้ยยกขาข้างหนึ่งยืนยกขาข้างหนึ่งได้ด้วย เริ่มแข็งแล้วนะ โอ้จะใส่ให้ได้เลยเนาะคู่นี้เนาะ
เออเออเออแป๊บนึงก็แกะให้อยู่นี่
แป๊บนึงดิพ่อแกะอยู่พ่อแกะอยู่ลูก โอ้โหชอบคู่นี้มากเลยไปเลือกดึงออกมาจากถุงเองเลยนะ โหกางเกงโฟกัสที่กางเกงนะ
อ่ะ อ่ะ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  ได้ละ
ใส่อะแกะแล้วแกะแล้ว
เฮ้ยรู้ด้วย อ่ะ
โอ้รู้ด้วยรู้มากไปแล้
แล้วก็เดินเลยนะ
ว กางเกงขามยาวไปหน่อยนะเอาใส่ใส่ผมอยากใส่รองเท้าโอเคโอเคครับโอ้มองลุงบอยให้ลุงบอยโอ้โห
นี่ดูครับดูครับดู <laughs> มีห่างด้วยครับ
อ๋อ
เอออยากใส่รองเท้าคู่นี้เหรอ
โอ้ อยากใส่รองเท้าคู่นี้โถเอ้ย
อืม
มีหันให้ลุงบอยดูแล้วเขาใส่ได้ โอ้
ขี้คุย
เด็กคนนี้มันบ้าหย่อนนี่ ขี้คุยเหรอโอ้
อ่ะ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 
โอ้โห
เด็กคนนี้มันขี้คุยเหรอโอ้โห
โอ้โห
โอ้ โถเอ
โอ้โหหล่อเลย
้ย หล่อมากโอ้โห
อื ม
แหมพีกอะคลิปนี้มันพีกอะบ๊ายบายโอ้บ๊ายบายลุงบอยด้วยนะโอ้โห้
โอ้โหหล่ออ๋อหล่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 อโอ้โหหล่อหล่อหล่อ โอ
พ่อพลาดแล้วพ่อพลาดแล้ว
เอ้ย
โอ้ โหเท่อะเอาเดี๋ยวกลับไปหาพ่อบนหมุนไปหมุนไปหาพ่อสิ
ให้พ่อดูดิ
มาให้พ่อดูนู่นพ่ออยู่ไหน
ให้พ่อดูก่อน
อะย้อนกลับย้อนกลับกลับไปทางนู้นโอ้โห แหมเด็กมันใส่รองเท้าได้ด้วยนะโอ้โหชอบรองเท้าคู่นี้เขาไปดึงมาจากถุงเองเลยนะเนี่ย
โอ้
ซื้อมาตั้งนานแล้วว่าจะใส่ไม่ได้คู่มันใหญ่ไง
หล่อเลย
โอ้โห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 อุ้ย โถพ่อนี่นะ แกล้งเด็กเนี่ย คู่มันยังใหญ่อยู่ไง โถเอ้ยกว่าจะใส่ได้ตั้งนานเนี่ย
มีหันมองเลยนะมีการด้วย